สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนนะคะ วันนี้เรามาอยู่กันที่เกม Dragon Hatch กันอีกเช่นเคยค่ะ รอบที่แล้วนะคะ แม่มังกรนะคะ เล่นเราไว้ซะเจ็บแสบเลยนะคะ มาดูกันหน่อยว่าวันนี้เราจะเอาคืนแม่มังกรกันได้หรือเปล่านะคะเพราะทุนประมาณ หนึ่งพัน บาทนิดๆนะ มาค่ะ มังกรตัวแรกโดดกันแล้ว ไม่ได้ ไปต่อค่ะโดดได้ถึงแม่มังกรกันหน่อยนะจ๊ะ ไปต่อค่ะ อ่ะ ยังมีตัวจ่ายให้ต่อนะคะ มากระดิเจ็ดสิบห้าบาท ไปต่อเรื่อยๆไปค่ะ ขอปรับเบ็ดกันไปที่เบ็ดละห้าสิบบาทเลยแล้วกันนะคะ ไม่มีคอมโบคอมจอยให้เลยนะ โอเค วันนี้เราจะถึงแม่มังกรกันไหมคะทุกคน มารอบนี้แหละ โอ้โห ขาดตัวเดียวนะ มันน่าโมโหตรงที่ขาดตัวเดียวนะคะ มาค่ะ เหลือกันอีกห้าร้อยบาท ห้าร้อยบาทนี้จะสามารถปลุกแม่มังกรของเราได้ไหมนะคะ มาหรือเปล่า โอเค ยังมีตัวไปต่อให้อยู่นะคะ สวยค่ะ โดดให้สักทีนะคะ ตัวที่สองตื่นแล้ว โอเค ตัวที่สามมาแล้วค่ะ ถึงหรือเปล่า ถึงหรือเปล่า โอเคสวยค่ะ ปลุกแม่มังกรกันตื่นแล้วนะคะ รอบนี้ ลุ้นกันหน่อย ลุ้นกันหน่อยค่ะ สวย สองพัน บาท มาต่อ สวยค่ะ ไปกันอีก หนึ่งพันหกร้อย บาท ได้เลิกกันแล้วนะคะ อ่ะยังมีต่อ ได้มังกรเขียวต่อนะคะ สวย โอเคค่ะ ปลุกแม่มังกรวันนี้ของเราถือว่าสำเร็จนะคะ นึกว่าวันนี้เขาจะไม่ตื่นให้เราแล้วนะคะ แต่เขาก็ตื่นให้เรา และก็ได้กันมาที่ ห้าพันสองร้อยยี่สิบ บาทนะคะ ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อๆไปกันด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้ารอบหน้านะคะ สวัสดีทุกคนค่ะ